ประเทศพม่าหรือเมียนมายังคงตกอยู่ในวังวนวิกฤตการเมืองที่เริ่มต้นจากการรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า จุนต้าจะประกาศยุติภาวะฉุกเฉินและยุบ State Administration Council เพื่อจัดโครงสร้างใหม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการปกครองโดยกองทัพสิ้นสุดลง การเลือกตั้งที่ประกาศว่าจะมีขึ้นปลายปีนี้ถูกมองด้วยความสงสัยว่าขาดเสรีภาพและเป็นเพียงเครื่องมือรักษาอำนาจ รัฐบาลเงา National Unity Government เอ็น ยู จี และกองกำลังชาติพันธุ์จึงยังไม่ยอมรับความชอบธรรมของจุนต้า สงครามกลางเมืองยืดเยื้อและรุนแรงยิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า กองกำลังต่อต้านโจมตีหลายแนวรบขณะที่กองทัพพม่ายังสามารถยึดเมืองสำคัญบางแห่งได้ เช่นนาวคิโอและทะเบเคียนในรัฐฉานและมันดาเล ในทางกลับกันฝ่ายต่อต้านก็ประสบความสำเร็จในการยึดด่านค้าชายแดนสำคัญกับอินเดียในรัฐสกาย ซึ่งกระทบต่อเส้นทางเศรษฐกิจของจุนต้าอย่างจัง การสู้รบทำให้พลเรือนจำนวนมากเสียชีวิต บ้านเมืองถูกทำลายและเกิดการพลัดถิ่นไม่สิ้นสุด เศรษฐกิจพม่าทรุดหนักตั้งแต่รัฐประหาร ธนาคารโลกชี้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจตกต่ำต่อเนื่อง ขณะที่ความยากจนเพิ่มขึ้นเป็นวงกว้าง การลงทุนจากต่างชาติหยุดชะงักเงินเฟ้อสูงและสินค้าขาดแคลน การค้ากับจีนจึงกลายเป็นเส้นเลือดหลัก แต่จุนต้าต้องยอมแบ่งผลประโยชน์และภาษีให้กลุ่มชาติพันธุ์เพื่อแลกกับการหยุดยิงเฉพาะหน้า สิ่งนี้สะท้อนว่ารัฐบาลทหารแม้จะกุมอำนาจ แต่กลับไม่สามารถควบคุมเศรษฐกิจและอาณาเขตได้อย่างแท้จริง สังคมภายในพม่ากำลังพังทลาย เยาวชนถูกเกณฑ์ทหารจนต้องหนีออกนอกประเทศจำนวนมาก โรงเรียนและมหาวิทยาลัยหลายแห่งปิดทำการ การศึกษาของเด็กถูกพรากไป ระบบสาธารณสุขขาดแคลนทั้งบุคลากรและยา โรงพยาบาลไม่สามารถดูแลผู้บาดเจ็บจากสงครามและผู้ป่วยทั่วไปได้เพียงพอ ความซับซ้อนทางชาติพันธุ์เพิ่มแรงกดดัน เช่นความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชินกับอาราการอาร์มี่ ดับเบิลเอ ในบางพื้นที่ทำให้ภาพรวมสังคมเต็มไปด้วยความแตกแยก สถานการณ์สิทธิมนุษยชนถือเป็นหายนะ รายงานของ ยู เอ็น และ Human Rights Watch ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า เจ็ดพัน คนจากการปราบปรามและสงครามตั้งแต่รัฐประหาร ผู้ถูกจับกุมกว่า ยี่สิบเก้าพัน คน และยังคงมีผู้ถูกคุมขังราว ยี่สิบสองพัน คนในเรือนจำ ชาวโรฮิงญายังคงตกเป็นเป้าการกดขี่ ถูกโจมตีและพลัดถิ่นหนักหน่วงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด การทรมานและการสังหารพลเรือนโดยไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมเป็นสิ่งที่องค์กรสิทธิมนุษยชนระบุชัดว่าเข้าข่ายอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ผลลัพธ์คือวิกฤตมนุษยธรรมขนาดใหญ่ ข้อมูลจากสหประชาชาติในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ระบุว่ามีประชาชนเกือบ ยี่สิบ ล้านคนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน ผู้ลี้ภัยนับแสนหลั่งไหลไปยังไทย อินเดียและบังกลาเทศขณะที่ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเพิ่มขึ้นไม่หยุดเพราะทั้งสงครามและภัยพิบัติจากสภาพภูมิอากาศ องค์กรระหว่างประเทศอย่าง ไอ โอ เอ็ม ต้องเร่งตอบสนองเพื่อจัดหาอาหาร ที่พักพิงและการคุ้มครองขั้นพื้นฐาน